สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเอ่อ Pat gameming นะฮะหลังจากที่เราห่างหายจอกันไปนานก็ต้องขออภัยทุกคนทุกท่านนะครับ เอ่อเพิ่งจะได้โทรศัพท์มา cast เกมนะฮะก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผม มา เอ๊จะเป็นเอาชีวิตรอดนะครับ อี พี แรกนั่นเองนะฮะ เราจะไม่มีการโกงแต่อย่างเมื่อก่อนแบบอย่างใดนะฮะวันนี้เราจะเล่นแบบสุดๆเลย นี่ผมเล่นเป็นภาค ศูนย์จุดสิบห้า นะครับถ้าคุณผู้ชมถามว่า อ้าวแล้วทำไมไม่เล่น ศูนย์จุดสิบหก เหมือนคนอื่นเขาล่ะมัน อ๋อก็เดี๋ยวผมเล่นภาคนี้ไปใช่ป่ะก็แต่ว่า มันปรับนู่นปรับนี้ปรับนั่นเยอะผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับผมเออคือแบบว่า ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนั่นเองนะฮะก็คือกูโง่นั่นแหละครับนะ ไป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  มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะฮะ เราก็จะไปตัดไม้ตัดไม้แล้วก็ไปเซ็งไป บ่นเฮียกูเนี่ย มานะฮะนี่ก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะอ่าตอนนี้ใครถามว่า พี่ฮะพี่ฮะเอ้ยเอ็งเอ็งโรงเรียนนายปิดเรียนยังวะ ยังไม่ปิดนะฮะยังไม่ได้สอบเลยด้วยซ้ำนะครับ สอบอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะก็คือวันที่วันพุธป่ะเออน่าจะวันพุธพฤหัสนี้แหละครับ พุธพฤหัสศุกร์นะฮะ นะฮะ นะฮะกูจะนะฮะเฮียเยอะแยะไปไหม แกะนะครับเราจะไม่มีการไว้ชีวิตแต่อย่างใดนะครับเพราะเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่นั่นเองนะครับ ก็เจอเมื่อไหร่ก็ ฆ่าแม่งตีไปโดนโคตรเบา เฮ้ยสวัสดีครับ เฮ้ยมันมัน จะมันมานี่นานะเออจะ ผมจะเรียนแบบเอ่อต่อบล็อกเหมือนพี่ซีโร่นะฮะ ใช่ป่ะชื่อเขาชื่อพี่ซีนะครับเอาเป็นว่าผมจะเรียกเขาพี่ซีแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะฮะก็ ดูนะแต่ไม่ค่อยรู้ชื่อเท่าไหร่นะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ปะปะเดี๋ยวเรา จะไปจะไปจะไป cast เกม เฮ้ยเชี่ยกูมา cast เกมเลยเนาะ ปฏิโทโทถอย มาเรามาจัดเตรียมของกันนะฮะ ผมอาจจะช้าหน่อยก็ต้อง ขออภัยนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะฮะ เนี่ยวะแป๊บนึงนะ พูดไป เปลืองไม้ว่ะ ทำไม่ค่อยเป็นด้วย หรือเราจะสร้างบ้านอยู่ที่นี่ดี ไม่รู้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เฮ้ย what the fuck shit นี่ล่ะ ดูดูไปก่อนแล้วกันนะฮะไป แต่แถวนี้ดันดันมันเยอะด้วยสิเฮ้ยเหล็ก เหล็ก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 อยู่ one two three เราจะเอ่อแคสกันอย่างรัวๆนะฮะ วัน เดือน ปี ช่วงเงียบนะฮะ ป่ะแค่นี้ละ เฮ้ย ในตับใดนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็ทิ้งไปนะ เออผมจะไม่เสียดายของแต่อย่างใดนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ ผจญภัยกันก็เราจะไปผจญภัยนะฮะ อ่ะ let's go จะปิดตายทำนี้นะฮะ โชคดีไป see you again ต้องให้ร้องเพลงไหม ไม่ต้องนะฮะ เฮ้ยเจ้าเอ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งแลกกัน กลับมาเป็นเหมือนเดิมโอ้ยเชี่ย ได้ไหมนะฮะวางไป เลี้ยวก็ใส่เออไม่นะฮะไว้ตรงนี้แล้วก็ เนื้อหมูนั่นเองนะฮะจะทำเสียงนี้เพื่อ ฟัก ไม่จุกแกะน้อย ตายไปซะเศษไม่หมูหมูหมู หมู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 อุดอุดหมูอุดอุดหมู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  หมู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  หมูหมูอุดอุด เฮ้ยนั่นไงเหล็ก โอ้ยนั่นไงมันน่ะ เด้อผมบากิวไม่ใช่แล้วนะ เฮ้ยทำไมเล็กเหมือนเยอะจังวะ What the fuck อี พี แรกนี่ก็จะเอ่ออร่อยอร่อยไปก่อนนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นเวลาเอ่อหกโมง หกโมงแล้วนะฮะของวันศุกร์ที่เท่าไหร่ไม่รู้ สักวันหนึ่งแหละครับ โอเค The fucking shit man บวกซ้ายบวกขวา มันช่างอร่อยสุดเกินในเนื้อหมูนั่นนะนะ ก็ชีวิต ทั้งชีวิตมีแต่เธอ อยู่เรื่อยมาฉันจะร้องลืมตาขึ้นมาก็มีแต่ เธอ แค่ขอเวลา สักพักให้เรื่องความรักมันไม่ ง่าย เฮียกูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมวะ ไปไปไป เอ้าอ๋อตัวข้าวอยู่นี่ ขวาเล็กอยู่ what the fuck ขุดไปก่อนแล้วกันนะ ไปไปไป ผมมีเวลากำหนดนะฮะผม เดี๋ยวผมต้องไปตอนไหนก็คือผมต้องไปนั่นเองนะครับ อาจจะไม่ใช่ skin ผมนะฮะที่เล่นๆอยู่ อาจจะเห็นว่าภาพมันใหม่ด้วยนะครับก็ต้อง จะเจ้ามันไปนะ จะนั่งเรือไปฝั่งโน้น มันคือป่าอะไรนั่น ตกขับเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยกูว่าเอ้ยอะไรนะ อะไรวะนั่น เออ จะขับเรือทำไมมันเสียไม้วะ ว่ายไปแป๊บเดียวก็ถึง ฟ้าคือคือเหมือนมันจะมือ เราเข้าไปอยู่นี่นี้ดีกว่าว้าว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  ปิดประตูปิดประตู Rock on เออเออขุดก่อน โอเค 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 จึ๊บ นะฮะ ก็ <coughs> อาจจะเงียบๆหน่อยนะฮะ อี พี นี้ อี พี สองนะฮะ เราจะลงไปหาไดมอนด์กัน ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะฮะ จะจะจะไอ้เชี่ยแม่งไม้จะพอว่ะ ขี้เกียจเอามาตัด นะกู อันนี้เราจะกันประตูนี่ปิดตรงนี้ไปกัน ทานทาน สัตว์เจตเหล็กไม่เจอทาน นี่ครับ ไมครับ นี่หรือ เอ้ย นี่หรือคือไมครับ ไม่มีความยุติธรรม ทานสักสองสามก้อนก็ยังดีนะน้องนะ ทาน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  ขุดเหล็กจนกูเบื่อนะ ขอทาน อายสิขอทานได้บ่ หึ ขอทานได้บ่ เมียมันไปไหนวะ ฮะฮะฮะ มันไปจังได จังไดวะ จังไดวะ เจ็ดแม่ เฮ้ยจุ๊บ ผมเป็นคนพูดอีสานไม่ค่อยเป็นนะ แต่ก็อยากพูดนะ พอรู้สึกว่าคำอีสานมันเหมือนจะ ก็สนุกดีนะคะ มัน เป็นคำที่ ถ้าเกิดคุณฟังแล้วมันจะ เป็น เอ่อ เป็นอะไรที่ตลกมากเลยนะครับ ถ้าเกิดฟังออกนะฮะ ส่วนมากผมก็ฟังไม่ค่อยออกหรอกครับ เป็นบางคำเท่านั้นนะฮะ มั้ง ใช้คำว่ามั้ง The fuck เฮ้ยนี่ต้นใหญ่นี่ว่ะ ต้นใหญ่ผมไม่ขอตัดนะครับ ผมขี้เกียจ เฮ้ย อยากมีเรื่องเหรอวะฮะ จะไฟจะไฟ ทำไมป่า The fuck นี่ไง The forest อุ้ยเฮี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 ย เข้าบ้านแล้วจ้าเข้าบ้านแล้วจ้า นี่มัน Apple นี่ว่ะ จริงจริงจริง วางเตาละ วางเตาละ ชุบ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  ชุบชุบ ชุบชุบชุบ อ่าหมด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  Oh my god the fuck holy shit โอ้ no no มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยเนี่ย The fuck อือฮึ ปักปากไปก่อนฮะ เราก็นอนกันก่อนนะคะข้ามเวลา เอ่อสำหรับ อี พี นี้นะฮะผมก็ต้อง เรียกได้ว่าขอตัวลากันไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะฮะ สวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรก็ มาดูกันดีกว่านะครับฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะฮะ บ๊ายบายครับ